สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกแก้วกุลจิรานะคะสวยๆเลยนะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะสอง จำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบ นะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย ค่ะจับริบบิ้นค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านนี้ค่ะ นะคะจะพับมาแบบนี้นะแล้วก็พับลงมาด้านนี้ นี่นะคะ สอดลงรูนี้ค่ะ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ ดึงหลวมๆไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะ เส้นถัดมาค่ะพับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาด้านนี้ วนเส้นที่หนึ่งนะคะนี่นะเราก็จะวนเส้นที่หนึ่งมาแบบนี้ ดึงมานะคะ พับมาด้านหลังนี่ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็พับมาแล้วก็มาสอดหน้าเส้นที่หนึ่งนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นะ จับมาค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็สอดลงไปนะ สอดรูถัดไปเรื่อยๆนะคะนี่นะ นี่ค่ะ เส้นก็จะออกมาแต่เราจะวนหลักที่หนึ่งเสมอนะคะ สอดเข้าไปในนี้เลยนี่นะคะนี่นะมันจะลอดมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมาออกแบบนี้ นะสอดเข้าไปในหน้าเส้นที่หนึ่งแบบนี้ทะลุลงไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ นะคะดึงมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงไล่มา นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรนะคะ จำนวนแปดเส้นนะ นะคะ สอดลงไปนะคะ ลอดสามเส้นไปแบบนี้เลย สอดลอดสามเส้นไปค่ะ ไปให้สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะ จับริบบิ้นมานะ จับพับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้นะ ข้ามเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะ จับมา ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่นะ ดึงมาเลยค่ะ พับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ ดึงมาให้สุดเลยนะ แล้วก็พับลงด้านล่างนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ดึงมา นะคะ ดึงมาแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบนี้นะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะ สอดลงในหน้ากลีบแรกก่อนนะคะ นะ เส้นสุดท้ายนะคะพับมาด้านหลัง แล้วพับมานะคะสอดหน้ากลีบนี้นะคะนะ สอดข้างหน้าเลยนะคะสอดลงไปในหน้ากลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแบบนี้นะพอเสร็จแล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นนะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกแก้วกุลจิรานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ